สวัสดีค่ะ DKS update ค่ะ วันนี้ก็มาพบกับมินาเช่นเคย วันนี้มินาก็มีข่าวสารและสินค้ามา update ฝากเพื่อนๆกันค่ะ มีอะไรกันบ้างเรามาดูกันเลยค่ะ Assassin's Creed สี่ Black Flag Season Pass ให้คุณสามารถเข้าถึงเนื้อหาเพิ่มเติมทั้งหมดที่จะขยายเรื่องราวในโหมดผู้เล่นคนเดียวยาวมากกว่า สาม ชั่วโมง ซึ่งประกอบไปด้วยเรื่องของอาเดเวล อดีตทาสที่กลายเป็นนักฆ่า ชุดเรือคาเคนชีแพ็คที่หาที่ไหนไม่ได้ และตัวละครในโหมดผู้เล่นหลายคนและอื่นๆอีกมาก DKS มีจัดจำหน่ายแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆที่มี Assassin's Creed ภาคหลักพลาดไม่ได้เลยค่ะ ดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะ Watch Dogs Season Pass สำหรับ Season Pass ของเกม Watch Dogs จะประกอบไปด้วยเนื้อหาเสริมในโหมดผู้เล่นเดี่ยว โดยผู้เล่นจะได้รับบทเป็นตัวละครทีโบนภารกิจใหม่ สาม ภารกิจ ชุดใหม่ ห้า ชุดให้ไปใส่รอ และโหมดการเล่นใหม่อีกหนึ่งโหมด สำหรับใครที่มีเกมหลักไม่ควรพลาดนะคะ DKS มีจัดจำหน่ายแล้วค่ะ ดูรายละเอียด ได้ที่ ใต้คลิปเลยค่ะ
This all goes deeper than a dung beetle in a cow pie. Things ain't always what they appear to be. Trust me, compadre, we got our work cut out for us. You ready to take a trip outside the normal?
คีย์บอร์ดตัวใหม่จากค่าย CM Storm รุ่น Aluminum Mechanical ดีไซน์ฉีกแนวเก๋ไม่เหมือนใครห่อหุ้มด้วยอลูมิเนียม ทำให้ดูสวยหรู สามารถตั้งโปรไฟล์โปรแกรมได้ ห้า โปรไฟล์และ เจ็ดสิบห้า มาโครบนคีย์บอร์ด ไฟ แอล อี ดี Backlight มีถึง สาม โหมด และปรับความสว่างได้ ห้า ระดับ และปุ่มทุกปุ่มเป็น Mechanical Cherry Blue เอ็ม เอ็กซ์ รองรับการกดมากกว่า ห้าสิบ ล้านครั้ง DKS มีให้จับจองเป็นเจ้าของแล้วนะคะ ดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะ The Poseidon แซด เอ็กซ์ Illuminated Mechanical Keyboard จากค่าย Ttesports ที่ตัดในส่วนของ numpad ออกไป ซึ่งมาพร้อมกับ Cal Blue เอส ดับเบิลยู ซึ่งเป็นสวิตช์แบบ สอง จังหวะ สามารถรับรองการใช้งานได้ถึง ห้าสิบ ล้านครั้ง พร้อมเสียงอันเร้าใจเมื่อกดใช้งาน ตอบสนองได้กระชับฉับไวในทุกท่วงท่าในการควบคุม โดดเด่นยิ่งขึ้นไปอีกระดับด้วยไฟ แอล อี ดี Backlit สีน้ำเงิน พร้อมกันนี้ยังมีปุ่มสำหรับการใช้งาน Windows และปุ่มสำหรับ Entertain ต่างๆ รวมถึงการใช้งานปรับความสว่างอีกด้วย DKS มีจัดจำหน่ายแล้วนะคะ ดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะ CM Storm Quickfire Ultimate คีย์บอร์ดที่ใช้ปุ่ม Mechanical Cherry Blue เอ็ม เอ็กซ์ รองรับการกดปุ่มได้มากกว่า ห้าสิบ ล้านครั้ง ปุ่มใช้วัสดุพลาสติกด้าน พิมพ์สัมผัสได้ดี พร้อมไฟ แอล อี ดี ปรับความสว่างได้ ห้า ระดับ และปรับรูปแบบการใช้แสงสว่างได้ทั้งหมด สาม โหมด พร้อมทั้งปรับให้เปิดไฟเฉพาะปุ่มที่ตัวเองต้องการได้ด้วย และระบบ N-Key Rollover ที่สามารถช่วยให้กดทุกปุ่มบนแป้นพร้อมกันได้ โดยไม่ต้องกลัวพลาดในการเล่นเกมเลย DKS มีจัดจำหน่ายรูปแบบคีย์บอร์ดภาษาไทยแล้วนะคะ ดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะ Logitech จี สี่ ศูนย์ สอง Hyperion Fury Gaming Mouse เทคโนโลยีเซ็นเซอร์ที่ก้าวล้ำสำหรับการเล่นเกมความเร็วสูง ปรับแต่งให้เหมาะสมกับสไตล์การเล่นเกมของคุณ ด้วยปุ่มที่ตั้งค่าได้ แปด ปุ่ม ไม่ว่าคุณจะต้องการโยนระเบิดหรือเข้าถึงคลังอาวุธได้อย่างรวดเร็ว การตั้งค่า สี่ แบบเพื่อการควบคุมเกมที่เหนือกว่า สลับผ่านการตั้งค่า ดี พี ไอ ทั้งหมด สี่ แบบได้อย่างฉับไว การคลิกความเร็วสูงตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว เพิ่มความได้เปรียบอย่างแท้จริง DKS มีจัดจำหน่ายแล้วนะคะ ดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะ Neolution Esport Centurion Gaming Mouse Bungee Flexible Cable Mouse ช่วยทำให้สายเมาส์ขยับได้อย่างอิสระ มีช่องต่อ ยู เอส บี ถึง สี่ ช่อง ขายึดมั่นคง มีแสงไฟสวยงาม DKS มีจัดจำหน่ายแล้วนะคะ ดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะ CM Storm โปรโมชั่นพิเศษสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาเมาส์คู่ใจ มินาขอแนะนำซื้อ CM Storm Inferno วันนี้ แถมฟรีแผ่นรองเมาส์ Speed RX-S สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ รีบสั่งซื้อกันได้ที่ DKS ค่ะ ดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะ ประกาศผลผู้โชคดีได้รับรางวัล Razer Deathstalker Essential สองพันสิบสี่ Gaming ผู้โชคดีคือคุณ ภัทรากรมีสติ ยินดีด้วยนะคะ ทางทีมงานขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมสนุกกับกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ ก็หมดแล้วนะคะสำหรับข้อมูลที่นำมา update กันในวันนี้ค่ะ ทิ้งท้ายกิจกรรมแจกรางวัลแจกฟรีหูฟัง SteelSeries Siberia Gaming Headset มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทฟรี ง่ายเพียงสั่งซื้อสินค้าภายในวันที่ สิบหก สิงหาถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ พร้อมนำเลขใบสั่งซื้อมาลุ้นรับรางวัลไปเลยฟรีๆ วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้เท่านั้นนะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจรายละเอียดสินค้าอื่นๆ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ dks dot in dot th และแฟนเพจ Digitalkeystore dot com วันนี้มินาก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย